โอ้ โอ้ย โอเค มาคุมได้ละสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Which นะครับ ก็ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเดินยังไงวะ อ๋อ เดินอย่างนี้ โอเคครับ พบกับผม StarstreamerR อีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาทำการแคสเกมแนว Horror ลงใน Channel เพื่อให้ทุกคนเกิดความ Happy World One Bear เกี่ยวอะไรปะวะ อะไรเนี่ย อ๋อ คลิกซ้ายเป็นการเปิด เปิดได้ แต่ไม่มีแล้วประตูอะไรวะเนี่ย คือถ้าใครสงสัยว่าทำไมผมมาแคสเกม Horror ซะงั้น คือเพราะ อุ๊ย เฮ้ย กุญแจ เก็บ คลิกขวาเป็นการย่อตัว อ๋อ โอเคฮะ คือทำไมจู่ๆผมมาแคสเกม Horror ก็ คือมีผู้ชายคนหนึ่งได้เคยบอกเอาไว้ในรายการหนึ่งนะฮะว่าการที่นักแคสเกมมือใหม่มาแคสเกมผีนี่จะทำให้เป็นคนที่ พูดเก่งขึ้นอะไรประมาณนี้นะฮะ หมดแล้ว ก็ อุ๊ย ประตูมีอะไรวะ เปิด จะเอ๋ ห้องน้ำ เฮ้ย เฮ้ย กุญแจเอาเย็ดแค่เฮ้ย เฮ้ย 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 เปิดดิ ทุบบันที โอ้โห ห้องน้ำ ห้องน้ำ ฮะ ห้องน้ำ เดี๋ยว นี่มันห้องอะไรกันแน่วะ เดี๋ยวเปิดฝา ปุ๊บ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  ขอเวลาส่วนตัวแป๊บนึง ไม่ใช่แล้วมันอะไรวะ ห้องน้ำ หรือห้องส้วมกันแน่วะ คือมันมีทั้งฝักบัวทั้ง โถส้วมในห้องเดียวกัน ประเทศไทยก็เป็นอย่างนี้นะ คือ ก็ปกตินี่หว่า แต่ฝรั่งเขาไม่น่าจะมีนะ แปลกเว้ย แค่ดูสีนี่ผมก็กลัวแล้วนะเนี่ย โอเคฮะ เราจะขึ้นไปชั้น2กันนะฮะ อ้าว แล้วทำไมตอนขึ้นบันไดแม่งขึ้นเร็วจังวะ โอ้ ข้างนอกมีอะไร ไม่มี มีแต่แสงสว่าง สีแม่ง ห้องที่หนึ่ง มีห้องหนึ่งห้องสองอะไรวะ เย็ดเคหัว คน หัวคนนะหัวคนไม่ใช่หัวนะครับ หัวอะไรอย่าหัวอะไรอย่าพูดนะฮะอย่าพูดอย่าพูด โอเค ห้องที่หนึ่ง เปิดเลย จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ไม่มีอะไร เฮ้ยอะไรอะไรบนกำแพง เฮ้ยนี่เฮ้ยผมรู้จักสัญลักษณ์นี้เขาบอกว่าห้องน้ำชายบวกด้วยกุญแจเท่ากับประตู อ้าวเฮ้ยอ๋อให้เราไปห้องน้ำชายทุยไม่ใช่ละ ก็ คนหนึ่งคนบวกกับกุญแจเท่ากับประตู ไม่เท่ากับกุญแจบวกคนสองคน อ๋อผมว่าน่าจะหมายถึงประตูบานนี้นะฮะ ประตูหรือหน้าต่างวะเนี่ยเหมือนหน้าต่างมากกว่า คือ มันน่าจะแปลว่าคนหนึ่งคนสามารถออกได้ครั้งเดียวเท่านั้นอะไรประมาณนี้ เปิดตู้ก่อน แบบไม่มี เปิดตู้แบบ ไม่มี ย่อเปิด ไม่มี ไม่มี ไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่เห็นมีอะไรเลย มีอะไรตกบนพื้นไหม ไม่มีเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหแขวนอยู่บนนี้ก็ไม่บอก ใช่หรือเปล่าวะ เฮ้ยเปิดดิเปิดดิ ไม่เปิดดิ อ๋อมันมีหมายเลขอยู่ด้านบนนะฮะ โอ้โห ห้องที่สองแล้วเปิดเข้าไป เจ็ดเค เจ็ดเค ตัวอะไรวะ Slender Man ผมมาดีนะผมมาดีนะ อย่าหันมาอย่าเพิ่งหันมา อย่าเพิ่งหันมา ผมมาดีนะ อย่าฆ่าผมนะ ขอหากุญแจก่อนนะ แวบโอเคยังไม่หันมานะ อย่าเพิ่งนะผม มาดีนะ เฮ้ยมันขยับหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ย ผมมาดีนะผมมาดีนะตรงนี้มีกุญแจไหมเฮ้ย โอ้โห เฮ้ยกุญแจ เฮ้ยกุญแจ ส่งกุญแจมา อะไร กุญแจเท่ากับ หัว หรือหัวใจเย้ย โอ้โห อุ้ย อุ้ย ผมมาดีนะผมมาดีนะ มาดีเอออย่าหันมาอย่าหันมา เฮ้ย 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 เมื่อกี้คุณเห็นไหมนี่ ตรงกลางมี ขอย่อแป๊บย่อรัวๆย่อรัวๆ เออพอเลิกเล่น เอากุญแจมา อยู่ไหนกุญแจ กุญแจกูอยู่ไหน เฮ้ย ชะแลงเอ้ย ดูใกล้ๆแล้วนึกถึงใครสักคนนะ เซลตี้ เซลตี้ เหมือนเซลตี้ในดูลาลาละเออ เหมือนเด้เลย เฮ้ย ตกใจ อย่าตามกูมา อย่าตามกูมา เฮ้ย หายไปไหนแล้ววะ มันเป็นรูปอะไรวะเนี่ย ชะแลงหรือเปล่า โอ้โห เมื่อกี้อยู่ในห้องหนึ่งด้วย โอเค ลงบันไดไป เราจะเอาชะแลงไปตีท่อกันนะฮะ อย่าตามกูมานะ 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 ไม่ได้ตามกูใช่ไหม โอเคนะ เราจะเอาชะแลงไปตีท่อกันนะ เอาเลย ตี เรียบร้อย ได้กุญแจออกมาแล้ว เก็บแม่งเลย เก็บ โอเคฮะ กุญแจห้องที่3นะฮะ โอเค ไป ขึ้นเลย ขึ้นไป โอ้โห นี่ผมใจเต้นตึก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 แล้วนะเนี่ย เซลตี้ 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 เซลตี้อยู่ไหน เซลตี้ เซลตี้ เซลตี้ทำอะไร เซลตี้ เซลตี้รอนี่นะ เซลตี้ โอเคฮะ เปิดครับ เซลตี้ตามมาหรือเปล่า ไม่ฮะ เซลตี้ไม่ได้ตามนะ โอ้ เซลตี้อย่าเพิ่งตามมานะ เซลตี้ เฮ้ย เฮ้ย กุญแจ รูปหัว อ๋อ แสดงว่ากุญแจอันนี้เป็นของหัว เฮ้ย อะไร อะไร เฮ้ย เดี๋ยว กุญแจ หยิบ หยิบ หยิบยังไงวะ หยิบไม่ถึง ขอหยิบก่อน ขอหยิบก่อน เออ ได้แล้ว ได้ทั้งหัวทั้งหัวใจเลย ได้ทั้งผัว เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ผัว โอเค งั้นเราจะเปิด เราอยู่ที่ห้องหัวนะครับ เราเปิดหัวก่อนเลย อึ๊ก จะเอ๋ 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 ไม่เห็นมีผัวเลย ไหนผัวครับผัวอยู่ไหน เซลตี้เซลตี้ เซลตี้ เซลตี้ เซลตี้เราเจอเราเปิดหัวแล้ว สวัสดีครับเซลตี้ เซลตี้ มาเร็วเซลตี้ เราหาหัวให้เธอแล้ว นี่เซลตี้อยู่ในนี้ เอาเร็วสิเซลตี้ เซลตี้ มันอยู่ในนี้แน่แหละ นี่ไงเจอหัวแล้ว เฮ้ยตกใจ เซลตี้เร็วเข้าไปเอาสิเซลตี้ เร็วสิเซลตี้ เซลตี้อย่าให้ผมต้องคลิกหัวนะ อย่าให้ผมต้องทำหัวนะอย่าให้ผมต้องทำหัวเอ้ยไม่ใช่ละ เซลตี้ โอ้เข้าไปเอาแล้ว โอ้โห จังหวะนี้ไม่ค่อยน่ามองเลยนะ โอ้โหแล้วใครเอาหัวมันไปซ่อนไว้ในนั้นวะเนี่ย โอ้โหเซลตี้หยิบหัวขึ้นมาแล้ว โอ้โห แล้วตายังเป็นประกายอยู่เลยนะเนี่ย เรียบต่อหัวเรียบร้อย ต่อหัวแล้ว โอเคครับเซลตี้ไงต่อครับ เว้ย อ๋อเซลตี้อยู่นี่นี่เองเซลตี้กำลังเปิดประตูให้เราฮะ เซลตี้ เซลตี้อ้าว แต่ว่าประตูมันบอกว่าเราออกได้แค่คนเดียวนะเซลตี้ เซลตี้เฮ้ยเซลตี้ เซลตี้ เซลตี้ตอบผมหน่อยดิเซลตี้จะทำอะไรอ่ะ เซลตี้ เซลตี้อย่ามองผมอย่างนั้นสิ เซลตี้ เฮ้ย เหยียดเช่มีดเฮ้ยเซลตี้อย่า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 ทำอย่างนี้เซลตี้เซลตี้ไม่เอานะ ไม่นะเซลตี้ เอื้อ เอื้อ เอื้อเอื้อ โอ้อะไรเนี่ยเซลตี้ทำงี้ทำไม ทำไมเซลตี้ทำงี้กับผมอย่านะเซลตี้ไม่นะ อย่า เดี๋ยวไม่เอาทีเดียวพอแล้ว เอื้อ เอื้อ เอื้อโอ้ยตายยากเอื้อเอื้ออย่าพอแล้วเซลตี้เอื้อเอื้อ เอื้อ เอื้อโอ้ย กูตายแล้วใช่ไหม มึงพอแล้วบ้าอย่าเอื้อ เอื้อ โอ้โห เอามึงเอาเข้าไป สะใจหรือยังสะใจหรือยัง โอ้ยสะใจหรือยัง กูตายหรือยังเมื่อไหร่กูจะตายวะเอื้อ เอื้อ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  กดเอฟเฟกต์รัวๆมึงสะใจแล้วใช่ไหมสะโพกสวยนะ เอาแล้วประตูเปิดเองได้ไงวะ เอาเฮ้ยเดี๋ยวมึงฆ่ากูแล้วไปเลยเหรอ เฮ้ยไม่เอาเซลเต้กลับมาก่อนเซลเต้ Which จบได้ชั่วร้ายมากแล้วเซลตี้ ใจร้ายมาก โอเคนะครับ เมื่อตะกี้เราได้ทำการไปหาหัว ไปหาผัว เอ้ย หาหัวอะไรถูกแล้ว ให้เซลตี้กันแล้วนะฮะ แล้วคราวนี้เราก็จะมาหาหัวใจให้เซลตี้บ้างนะฮะ ตะกี้หาหัวเรียบร้อย คราวนี้ก็ต้องหาผัว เอ้ย ไม่ใช่ เฮ้ย พูดผิดเยอะจังวะ โอเคฮะ ผมจำได้ว่ากุญแจมันอยู่ในนี้อันหนึ่ง นี่ครับ เก็บก่อนเลย แล้วก็เราจะไปทำกุญแจตกในห้องน้ำ เปิดฮะ โอเค กุญแจตกลงไปละ กุญแจตกลงไปละ เคาะดูให้รู้ อ้าว ไม่ใช่ โอเคฮะ กุญแจมันตกลงไปนี้แล้วฮะ เราจะไปที่ห้องที่1กันเพื่อเอากุญแจห้องที่2ไปหาเซลตี้นะฮะ เดินขึ้นไป เดินขึ้นไป โอเคฮะ เอาเฮ้ย ติดบันได โอเค ไปเลย เอาเฮ้ย แล้ว เมาส์กูสายจัง เปิดดิ โอเค กุญแจ อยู่ตรงนี้ เก็บไป แล้วเราก็ไปหาเซลตี้ ห้องนี้ผมจะไม่มาเปิดอีกละ โอเคครับ สวัสดีครับเซลตี้ เซลตี้ เซลตี้ ขอกุญแจหน่อยเซลตี้ เอาแฉลงก่อน สวัสดีครับเซลตี้ นี่ฮะ เมื่อตะกี้เราได้ทำการดูแล้วนะฮะว่า เซลตี้เนี่ย เป็นยังไง ก็แล้วเซลตี้ถือมีดตั้งแต่แรกเลยเหรอวะ โอเค ปึ๊บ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  โอเคนะฮะ จังหวะนี้เรามาดูเรือนร่างของเซลตี้กันนะฮะ โอเคนะฮะ ตรงนี้ กระโปรงขาดนิดหน่อยฮะ นี่ฮะ โอเคนะ ส่วนทรงก็ใช้ได้นะ 34 28 32 ประมาณนั้น กรรมการฮะ กรรมการคุณให้เท่าไหร่ครับ ก็ ดูจากส่วนทรงแล้วถูกใจผมฮะ ผมให้เต็ม10เลยฮะ ผมให้เต็ม10แล้ว
Okay.
โอเค แล้วกรรมการอีกคนหนึ่งอะฮะ ว่าไงฮะ คือความจริงแล้วนี่เป็นเกมแนวฮอลร่อนะครับ ผมว่าการที่น้องมาดูสวดทรงผีนี่เป็นอะไรที่แย่ไปหน่อยนะครับ ผมหักนิดนึงฮะ หักนิดนึง หักเท่าไหร่ฮะ หักเท่าไหร่ <laughs> หักนิดนึง หักนิดนึงก็ผมให้คุณ2หลักเลยกัน เอาไปสัก
No.
0.25 ไม่เอานะ ไม่เอานะ อย่างนี้ไม่เอา โอเคฮะ เราเอาแฉลงไปตี ท่อเพื่อเอากุญแจห้องที่3กันเถอะ แล้วมันเดินช้าจังวะ เกมนี้ไม่มีปุ่มวิ่งเหรอเนี่ย เฮ้ย ยังตกใจเซลตี้อยู่เลย โอเค เซลตี้อย่าตามผมมานะ เซลตี้ โอ้ย หลอน หลอนเซลตี้ว่ะ โอเค เราไปตีแฉลง เซลตี้อย่าตามผมนะเซลตี้เซลตี้ไม่ได้ตามใช่ไหมเซลตี้โอเค อย่าตามผมมานะ อยู่ไหนไม่โอเคไม่ตาม โอเคเน่มาพร้อมแล้ว ตีมาเลย เก็บดิเก็บดิ เก็บดิ เก็บดิทำไมไม่เก็บโอเคเก็บแล้ว ก็ กุญแจที่เป็นดอกรูปหัวใจ จะอยู่ในห้องอะไรนะ จะอยู่ที่พื้นของห้อง3นะฮะ โอเค โอ้โหสวัสดีฮะเซลตี้เซลตี้รออยู่ตรงนี้นะเซลตี้อย่าทำอะไรผมนะ เซลตี้อย่าเอามีดมาจี้ผมนะ นี่ฮะ เก็บสิโอเคได้ละ เราลงไปห้องหัวใจกันเถอะ เซลตี้ไม่ตามใช่ไหม อย่าตามมานะอย่าเล่นมีดนะเซลตี้โอเคนะโอเค ขอกดมาหอนทีนึง เล่นเอฟเฟกต์นัวๆรัวๆงานนี้ เซลตี้ไม่ตามใช่ไหมโอเค จะได้ไม่กลัว ห้องหัวใจฮะเปิดฮะ เข้ามาปุ๊บ อ้าวมืด นั่นไงเจอแล้วหัวใจ หัวใจ โอ้โหรูแม่งเป็นรูปหัวใจแบบสลังเฮโยแต่อันนี้มาซะเหมือนหอยทากจ้ะโอเคฮะกดเพื่อเรียกเซลตี้มา เซลตี้โอ้ยเซลตี้รออยู่หน้าห้องเลย ไปเร็วเซลตี้ เร็วสิเซลตี้ผมเอาหัวใจให้คุณแล้ว เร็วสิเซลตี้ เร็วสิขอดูกระโปรงหน่อยแหวะ ไม่เอาอีก ไม่เอาจุ๊บเดี๋ยวฟัดหัวใจร่วงเดี๋ยว อ้าวเฮ้ย อ้าวเฮ้ยทำไมกูเข้าไม่ได้วะ อ้าวเฮ้ยเมาส์สาย เอาสิเอา เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไปเร็วเซลตี้ ผมหาหัวใจให้คุณแล้วไปผมไตหาหัวจามตามหาหัวใจให้แล้ว เร็วสิเซลตี้เอาหัวใจคุณไป ใจของผมอยู่ที่คุณแล้ว เซลตี้ ทำไมมันเข้าไปหยิบไม่ได้วะ เข้าไปเอาให้ไม่ได้อีก เอาแล้วเมาส์ก็สายจัง ไปเร็วเซลตี้ไปเร็ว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 เซลตี้เซลตี้ เซลตี้ไม่ยอมเข้าเอ้าเข้าแล้วเข้าแล้ว โอเคฮะไปดูกันฮะ โอ้เซลตี้ หยิบหัวใจมาแล้ว โอ้โห แล้วสภาพหัวใจนี่เหมือนปลาหมึกเลยโอ้โหแล้ว โอ้โหโอ้โหยัดเข้าไป ใจนี้ฉันมอบให้เธอเอื้อ โอเคเซลตี้ได้หัวใจแล้วนะฮะแต่ไม่มีผัวเอ้ยไม่มีหัวนะ โอ้โหแล้ว โอ้โหอุ๊ย ตกใจ อ้าวเฮ้ยกูอยู่ไหนเนี่ย อ๋อยังอยู่ในห้องหัวใจ เซลตี้น่าจะไปรอเราที่ห้องหนึ่งเหมือนกับตอนที่เราหาผัวให้เอ้ยหาหัวให้แบบเมื่อกี้นะฮะ ก็อ้าวเฮ้ย เมาส์สายอีกอะ โอ้ เซลตี้นั่นไงมีเสียงเปิดประตูด้วย คือคนดูทุกคนอย่าสงสัยถ้าเกิดไม่ได้ยินเสียงเปิดประตูก็น่าจะพอเข้าใจกันอยู่นะน่าเซลตี้ เซลตี้เซลตี้ยังถือมีดอยู่นะ ไม่รู้คุณผู้ชมเห็นมีดไหมนะนะที่มือขวา นะแล้วก็เดินท่าเดียวกันด้วยนะ นะแล้วไม่มีหัวมึงอ่านออกได้ไงวะ เซลตี้ เซลตี้อย่าเอามีดแทงผมอีกนะ เซลตี้ เซลตี้ เดี๋ยวไม่มีหัวแล้วหันมามองผมได้ไงเนี่ยเซลตี้ไม่ใช่เซลตี้เซลตี้จำผิด ฉากตะกี้ไม่เกิดขึ้น ฉากตะกี้ไม่เคยเกิดขึ้นเดี๋ยวเซลตี้อย่าเอามีดมาอย่าหันมาทางนี้ อย่ามองตาได้ไหมอ้าวประตูปิด อย่านะอย่าเฮ้ยเดี๋ยวเซลตี้ทำอะไรอย่าเซลตี้อย่าทำอย่างนั้นเอือ เอือ เซลตี้ เซลตี้ทำอย่างนั้นทำไม โอ้โหภาพนี้ไม่น่ามองเลย แทงเข้าไป กดจังหวะไม่ตรงกดเอฟเฟกต์ไม่ทัน โอ้โหเซลตี้พอแล้วมั้งเซลตี้เซลตี้เซลตี้ เอา เกมนี้ เอาเกมนี้สอนให้เรารู้ว่าคนไทยตายยาก พอได้แล้วมั้งพอแล้วเซลตี้พอแล้วพอแล้วเซลตี้ มึงเอากุญแจให้กูดีๆก็ได้ เซลตี้ โอ้โห เดี๋ยว อ้าวเฮ้ยแล้วกูไม่ได้หยิบกุญแจให้เขาเลยนะ เอาแล้วกุญแจก็เสียบอยู่ตรงนี้ เซลตี้ ไม่น่าเลย ลาก่อน ก็เกมนี้ได้สอนให้เรารู้นะครับว่าการที่เรา ตกหลุมรักใครเนี่ย ก็จะทำให้จิตใจเรารู้สึกเปลี่ยนแปลงไปนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วน้องๆทุกคนก็อย่าปล่อยให้จิตใจของตัวเองไหลไปตามอารมณ์นะฮะอย่ายอมใครง่ายๆ ชีวิตเราเป็นของเราก็สำหรับวันนี้ก็จบลงกันเท่านี้นะฮะ Search for tomorrow บ๊ายบายครับ ผมมองเห็น ฉากจบแล้ว